สวัสดีครับ สุผู้สุคน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่แหละครับผม เกี่ยวกับควายครับ บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยังครับผม มื้อนี้ เป็นแต่เมื่อวานแล้วครับ เป็นซึมๆ เป็นย่างบ่ออก เป็นก็ยังเมื่อยนะครับ บ่เคี้ยวเอี้ยง จับเบิ่งหูเบิ่งดังก็มีเหงื่ออยู่ หูก็บ่เย็นครับ ร่างกายก็อุ่นอยู่ครับ ร่างกายก็อุ่น หูก็อุ่นๆ อยู่ครับ คันว่าแข้วหล่อน แข้วก็ยังครบอยู่ แข้วยังเหลืออยู่ครับ มา มา พุ้น เพิ่นนี่เป็นหยังก็ซ่าง กินหญ้าอย่างเดียว บ่มีเมื่อยบ่มีล้า หาวดองๆ กินฮอดใบบักม่วง เกลี้ยงตับเลยครับ คันเพิ่นได้กิน ไปกินต้นกล้วยเอาฮอดเหง้า ยืนแต่เช้าแล้วครับ มื้อเช้าได้ซุกออกจากคอกครับ ได้ซุกออกจากคอก ย่างออกบ่ไหว บัดนี้ก็สิเอาเข้าคอกใหม่ครับ รอหมอตรวจเบิ่งก่อน โทรไปหาเพิ่นแล้วครับ โทรไปหาปศุสัตว์แล้ว ให้เพิ่นมาเบิ่งมาแยงให้เบิ่งก่อนครับ เป็นหยัง หญ้าก็กินบ่ได้ครับ มีแต่ดมเบิ่งซื่อ แต่ว่าอันอีตัวนั้นติครับ สิเป็นตุ่มเป็นเติมเนี่ย บ่สน กินหญ้าอย่างเดียว หาวดองๆ บ่มีซึม หรือบ่ฮอดคาวเพิ่นหรือใดบุนี่ครับ ขี้ดื้อใหญ่เนี่ย ดื้อบ่ลูก ฮะ ดื้อติ พุ้นน่ะ แล้วเข้ากล้อง ดื้อบ่ หนูดีดื้อติ เบิ่งแข้วดู โชว์แข้วดู ยิ้ม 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 นอนตมแต่เช้า บ่มีย้านเพิ่นนี่ ครับ รอเพิ่นมาอยู่ครับ โทรไปหาเพิ่นแต่เช้าแล้วล่ะ ดื้อคักตัวนะครับ มาลาเพิ่นไปกินพู้น ไปกินนำคันแท่คูนาครับ ไปคันฮ้องใส่นี่ฟ้าวแล่นกินๆ มาเลยครับ ครับ เบิ่งอาการ ผู้ใดฮู้สาเหตุเป็นเพราะหยังครับ มันเป็นจั่งใดอาการมันครับ อาการไข้ อาการป่วยครับ เม้นมาบอกให้เด้อ ครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ แต่กี้ก็บ่เคยเห็นดอกครับ เคยเลี้ยงอยู่แต่กี้ บ่ได้ยากหมอยากนี่ บ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยดอกแต่ก่อนครับ ซุมื้อโรคภัยมันหลายเนาะ โรคนั่นโรคนี่ โรคลัมปีแน่ เอาฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ทั้งสองช่องทางนะครับ ทางเฟซกับทางยูทูบด้วยครับผม ชื่อเดียวกันนะครับ พ่อน้องน้ำอิงไทบ้านออฟฟิเชียลครับ หรือคนท่งคนเลี้ยงควายครับ ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ